ทำไมเราถึงกล้ามั่นใจว่ากัญชามีประโยชน์เพราะเรารู้ mechanism กลไกนะฮะว่าสมองของเราเนี่ย มันมีส่วนสำคัญ หลายส่วนเมื่อจะเป็นส่วนของการมองเห็นส่วนของความรับความรู้สึกส่วนของการเคลื่อนไหวนะฮะส่วนของการตัดสินใจการ ความจำนะฮะครับ การรับรู้เรื่องของ ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดแล้วก็การเคลื่อนไหวนะฮะเรารู้ว่า คนเราในการติด อะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นติดเหล้าติดโคเคนติดกัญชาติดเฮโรอีนจุดไหนนะฮะ ที่ ในสมองที่เป็นตัวรับผิดชอบมีสาร ประสาทสารสื่อกลางประสาทนะฮะอย่างเช่นโดปามีนกาบานะฮะเอนโดรฟินนะฮะเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไร กัญชาเองนะฮะจะเข้าไปมีส่วน ไม่ว่าจะเป็นกระตุ้นต่อ ซี บี วัน หรือ ซี บี ทู receptor ที่มี ทั่วร่างกายนะฮะ ที่ทำให้ เกิดความสมดุล ทางสมองทางด้านทางเดินอาหารทางด้านภูมิคุ้มกันและอื่นๆ โดยผ่านทางด้านสารเคมีที่เรียกว่า endocannabinoid และเราใช้ phytocannabinoid นะฮะ หรือ ที เอช ซี หรือ ซี บี ดี นะฮะและพรรคพวกเข้าไปเป็นตัวช่วยที่กระตุ้นนะฮะสาร เอ อี หรือ ทู เอ จี นะฮะนะซึ่งเป็นสารสำคัญนะฮะ ในเรื่องของเด็กและเยาวชนเนี่ย เนื่องจากเด็กและเยาวชน ยังไม่แมททัวของอวัยวะต่างๆโดยเฉพาะในสมองนะในส่วนโครงสร้าง สมองจะเติบโตเต็มที่ก็นะฮะช่วงอายุที่เป็นวัยรุ่นนะฮะตอนปลายๆแล้วก็ หยุดเติบโตหลังจากที่อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ร่างกายเริ่มเสื่อมถอยเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้กัญชาอย่างที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกต้องหรือมีการอยากลองนะฮะ ยิ่งห้ามยิ่งลอง ก็จะทำให้เกิด เรื่องของ performance ในการเรียนรู้ ในการ รวบรวมข้อมูลในความจำในเรื่องของ attention เสียไป ในเรื่องของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นมัธยมหรือมหาวิทยาลัย ในเรื่องโครงสร้างเนี่ยเราพบว่าสมองเนี่ย นะฮะ ถ้าเราใช้กัญชาในด้านลบเนี่ยนะ ก็จะทำให้ โครงสร้างไม่เติบโตเต็มที่นะฮะ อาจจะเล็กกว่าปกติหรือว่า connectivity การ สื่อสารการเชื่อมโยงกันของระบบประสาทเส้นประสาทเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะส่วนทางด้านฟังก์ชัน ก็เกี่ยวกับเรื่องของ สมองส่วนต่างๆที่จะทำให้มีการเคลื่อนไหวมีการ ประมวลข้อมูลเหมือนคอมพิวเตอร์เนี่ย นะฮะ เสียไป นะฮะ ตอนนี้ ใช้แค่ไหน ใช้ปริมาณเท่าไหร่ นานแค่ไหนถึงจะทำให้เกิด ความไม่ดีนะฮะต่อกัญชาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องมารู้แหละว่า ใช้กัญชาทางด้านรูปแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการกิน การสูบการสวนทวาร หรือการหยอดใต้ลิ้น นะฮะ หรือการฉีดเข้าเส้น หรือการแปะทางผิวหนัง บางคนใช้ไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องถ้าเราจำไม่ได้เราก็ต้องศึกษานะฮะแล้วก็ จดจำนิดนึงว่าถ้าใช้แบบกินเนี่ย นะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไปผ่านตับและถูกทำลายที่ตับ แปดสิบ เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกทำลายไปนะฮะเพราะฉะนั้นกัญชาจะมีฤทธิ์อยู่ในกระแสเลือดเพียงอยู่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้า ใช้กินเนี่ยมันจะเสียของไปนะฮะนะเพราะฉะนั้นทางการแพทย์เราถึงนิยม นะฮะ การใช้แบบหยอดใต้ลิ้นซึ่งจะออกฤทธิ์ onset ห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะฮะแต่ถ้าเป็นการสูบเนี่ยมันอาจจะมีสารปนเปื้อนนะฮะ มีสารก่อมะเร็งมี component ที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะฮะ แต่ถ้าเราใช้สารไอ ที่เป็นแบบ vaporization บริสุทธิ์ของยาเราสามารถเอามารักษาโรคที่เกิดจาก ภาวะผิดปกติทางเดินหายใจได้อย่างเช่นภูมิแพ้หอบหืดหรือ กรณีที่มีการเคลื่อนไหวผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลาง และระบบประสาทส่วนปลาย ครับ การสวนทวารมีผลดีใน โรคอวัยวะในช่องท้องไม่ว่าจะเป็นมะเร็งในช่องท้องมะเร็งตับมะเร็งอวัยวะสืบพันธุ์ครับ ส่วน การฉีดเข้าเส้นเลือดเนี่ยมีเฉพาะในต่างประเทศนะฮะในประเทศที่สามารถสกัดได้ purify จริงๆนะฮะ ออกฤทธิ์ทันทีเลย ในไม่เกินห้านาทีนะฮะดูดซึม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันผ่านเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดแต่ถ้า ฉีดไม่เหมาะสมฉีดเกินก็เป็นข้อเสียทำให้เกิด ภาวะผิดปกติทางระบบประสาทส่วนกลางได้ เมานะฮะหรือมีภาวะทางจิตเวชเข้ามาแทรกได้ครับ การแปะทางผิวหนังเนี่ยออกฤทธิ์ได้ ถึง หนึ่งถึงสอง วันนะฮะใช้เวลาการออกฤทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราใช้กัญชา บางคนหยอดใต้ลิ้น ห้านาทียังไม่ได้เรื่อง ยังไม่ออกฤทธิ์เราไปหยอดซ้ำหรือการสูบ ห้านาที สูบแบบบุหรี่ บุหรี่นี่เราสูบ ครึ่งนาทีสองนาทีเราสูบไปแล้วห้าครั้งบางทีเราได้กัญชาเกินก็จะเกิดอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้กัญชานะฮะ เพราะฉะนั้น กัญชาเนี่ยมันชอบเนื้อเยื่อที่เป็นไขมัน เพราะฉะนั้นมันก็จะไปออกฤทธิ์ที่หัวใจที่ตับที่สมองที่ปอด เพราะฉะนั้นเนี่ย การสะสมการขับออก การที่เราใช้กัญชา ใน คนให้นมบุตรมันผ่านรกนะฮะเข้าไปสู่ทารกได้ ผ่านน้ำนมเข้าไปสู่เด็กที่ให้นม ได้รับนมแม่อยู่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะหลีกเลี่ยง นะฮะ เรื่องของ ไซโตโครม ที่อยู่ในตับและทำลายกัญชาไปส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเราใช้โดยการกินจะมีผล ต่อ กัญชาที่เรารับประทานเข้าไป การขับออก หลักๆก็คือทาง อุจจาระ รองลงมาทางปัสสาวะออกทางเหงื่อก็มีออกทาง น้ำลายออกทางเส้นผมก็มี half-life เนี่ย เวลาเราตรวจพบกัญชา เวลาที่ได้รับกัญชาแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ย จะอยู่ในร่างกายเท่าไหร่ก็ vary นะฮะ ยี่สิบถึงหกสิบ ชั่วโมงแล้วก็ถูกกำจัดออกไปนะฮะภายใน ห้าถึงหก วัน ก็จะตรวจไม่พบถ้าเป็นใช้ ใช้ใช้ไม่บ่อยนะฮะแต่ถ้าใช้บ่อยเป็นระยะเวลานานอยู่เป็นเดือนครับมากกว่าหนึ่งเดือนครับ แล้วก็ไปจับกับเนื้อเยื่อไขมันอย่างที่ว่า อันนี้เป็นอยู่ใน guideline ที่ว่าเวลาเราใช้ในเด็ก ไม่จะเป็นเด็ก ตัวเล็กๆน้ำหนักสิบกิโลสิบห้ากิโลยี่สิบกิโลหรือไม่เกินยี่สิบห้ากิโลเนี่ยในผู้ใหญ่เรา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้ากิโลเราก็มีโดสที่ชัดเจนนะฮะ มีตัวโรคที่ชัดเจนว่าเราจะเริ่มในขนาดเท่าไหร่ ต่อ เป็นมิลลิกรัมต่อกิโลหรือเป็นมิลลิกรัมต่อพื้นที่ผิวของร่างกายในกรณีที่ว่าเด็กอ้วน เราใช้น้ำหนักตัวมาคำนวณได้ไม่ดีเราก็จะใช้พื้นที่ผิวของเด็กนั้นนะฮะแล้วก็มี warning ในเด็กที่ต่ำกว่าสองขวบนะฮะอาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ ครับ